วิธีทำปลาแห้งและส้มตำ นำปลามาล้างด้วยน้ำสะอาด จากนั้นขูดเกล็ดปลาออก ขูดเกล็ดออกหมดแล้วนำปลามาผ่าท้อง เอาไส้ข้างในของปลาออกให้หมด หมักด้วยน้ำปลา ผงชูรส กระเทียม น้ำตาล คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากัน แล้วหมักไว้เป็นเวลา สามสิบ นาที หมักเสร็จแล้วนำปลามาตากแดด ตากจนกว่าปลาจะแห้ง วิธีทำส้มตำ ขูดเส้นมะละกอหรือจะสับก็ได้ ใส่พริกและกระเทียม โขลกให้ละเอียด ปรุงรสด้วยน้ำตาล ผงชูรส น้ำปลาร้า น้ำปลา มะนาว จากนั้นใส่เส้นมะละกอลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากัน เสร็จแล้วตักใส่จาน